เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยครับกับ smartwatch รุ่นดังจากทาง Huawei หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในซีรีส์ สอง อย่างรุ่น GT2 และ GT2 Pro คราวนี้เปิดตัวยกเครื่องอัปเกรดเป็นรุ่นที่ สาม โดยเขาออกมา สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Watch 3 แล้วก็รุ่น Pro โดยจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ใช้ระบบปฏิบัติการของตัวเองอย่าง Harmony OS ที่ทาง Huawei เนี่ยซุ่มพัฒนามาอย่างยาวนานครับ ซึ่งจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ครับ ตัวนี้ภายนอกยังไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก มาพร้อมกับหน้าจอกลม AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ตัวเรือนขนาดอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตร วัสดุเขาจะเป็น Stainless Steel ด้านขวาจะมาพร้อมก้านมะยมแบบหมุนได้สำหรับเลื่อนสั่งควบคุมตัวนาฬิกา และยังมีสายให้เลือกหลากหลายทั้งแบบสายหนังสายโลหะสายเรซินนะครับ ด้านหลังนาฬิกาก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ สามารถวัดได้แทบทุกอย่างครับ ทั้ง heart rate วัดออกซิเจนในเลือด วัดความเครียด วัดการนอนหลับ แถมยังสามารถวัดอุณหภูมิบนผิวหนังเราได้ และตัวนี้ยังสามารถใช้งานคู่กับ eSIM นะครับ ที่จะสามารถใช้งานโทรศัพท์ผ่านตัวนาฬิกาได้โดยไม่ต้องต่อมือถือ ซึ่งเขาก็รองรับการใช้งานทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ในแง่ของการออกกำลังกายตัวนี้ติดตั้งโหมดออกกำลังกายมาให้ถึง หนึ่งร้อย โหมด ใช้งานควบคู่กับแอป Huawei Health ด้านของสเปคครับ แบตเตอรี่เขาเคลมมาเลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ถึง สาม วันและมากถึง สิบสี่ วันในโหมดประหยัดแบตเตอรี่ สเปคเขาก็จะมี Built-in จี พี เอส ในตัว มี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น Pro ก็จะดูดีกว่าดูหรูกว่าวัสดุเป็นไทเทเนียม สายเป็นโลหะ และแบตเตอรี่จะอึดกว่าตัวปกติอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องรอดูรอ test กันแหละครับว่า Huawei Harmony OS จะเป็นยังไง จะใช้งานได้ดีขนาดไหนก็รอติดตามที่ mercular ได้เลย ยังไงกดติดตามเรากันไว้ด้วยนะครับ